เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลุคกันนะคะ จากแบบนี้นะคะ ก็มาเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างคะเริ่มแรกนะคะลิก็จะลง primer ก่อนนะนี่เป็นของ Merrez'ca นะคะ เป็นการเตรียมผิวก่อนการลงอรองพื้นนั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยจะมี shimmer สีทองนิดนึงนะมันช่วยให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานมากยิ่งขึ้น
Fate, it'll be okay. It sure takes
ต่อมานะคะก็จะใช้รองพื้นของ L'Oreal นะคะผสมกับ base นะคะสี pink ของ Merrez'ca นะตัวนี้เนี่ยผสมกันแล้วจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดู glow ขึ้นนะคะ แล้วก็ base นี้เนี่ยมันจะเป็นโทนธรรมชาตินะช่วยปรับสภาพผิวของเราให้เนียนสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็มันจะมี shimmer นิดนึง มันช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ความ glow ความฉ่ำด้วย ต่อมานะคะก็ลงคอนซีลเลอร์กันนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้นอนดึกนะคะ ใช้ของ ซี เอ นะคะเบอร์ศูนย์สามนะ เป็นสีที่เหมาะกับผิวแทนนะ มันจะไม่เข้มเกินและไม่สว่างเกินไป มาเซตใต้ตากันนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้คอนซีลเลอร์ไหลเยิ้มนะ อันนี้เป็นตัวโปรดอีกเลยนะคะ เป็นของ Merrez'ca นะ เป็นแป้งนะคะ ผสมรองพื้นเนื้อฝุ่น แล้วก็มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ด้วยนะ อันนี้เนี่ยเนื้อบางเบามาก ทาแล้วแบบผิวหน้าดูผ่องมาก contour หน้ากันนิดนึงนะคะ ใช้ bronzer อันเดิมเลยนะทำให้หน้าเนี่ยดูมีมิติขึ้นนะคะนี่ก็จะลงช่วงเอ่อใต้แก้มนะคะ กรามขมับแล้วก็สันจมูกนะ ก็มาเขียนคิ้วกันเลยนะ อันนี้เป็นของ Merrez'ca นะคะ สีดำ นี่ก็จะเขียนตามรูปคิ้วของตัวเองเลยนะ เป็นดินสอเขียนคิ้วอีกอันหนึ่งที่ลิกชอบนะ เพราะว่าหัวของเขาเนี่ยเล็กนะคะ แล้วก็มน สามารถที่จะควบคุมการเขียนคิ้วได้ง่ายนะ ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ ทาบริเวณเลยชั้นพับตาไปนิดนึงนะ ต่อมานะคะลิก็จะใช้ตลับอันนี้นะคะ เป็นไฮไลท์แล้วก็ bronzer นะ เอามาแต่งตาก็ได้หรือว่าจะปัดแก้มก็ได้นะคะ ก็จะใช้สีที่สว่างนะคะ ลงช่วงหัวตาก่อนนะ ใช้สีเข้มนะคะ ตลับเดิมเลยทาตั้งแต่ช่วงหางตาเข้ามาถึงกึ่งกลางตานะคะ ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มเนื้อ matte นะ ลงบริเวณหางตาบนแล้วก็หางตาล่างเลยค่ะ มาปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะลิก็จะปัดทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบติดขนตาปลอมจะติดก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ ใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ เขียนให้ชิดโคนขนตาที่สุดนะ แล้วก็จะวิงหางเล็กน้อย ลิชอบเขียนแบบนี้เพราะว่ามันทำให้ตาเราดูโตเป็นธรรมชาตินะคะ ใช้อายแชโดว์โทนสว่างนะคะ ไฮไลท์บริเวณเปลือกตานิดนึงก็จะลงแค่ช่วงกึ่งกลางเปลือกตานะคะ ก็จะใช้ bronzer แล้วก็ไฮไลท์ของ Merrez'ca อันเดิมนะคะ สีเข้มนะคะลิก็จะลงบริเวณช่วงใต้แก้มนะคะ เพื่อย้ำให้แก้มมีมิติแล้วก็ผิวดูวาวดู glow ขึ้น สีที่สว่างก็จะเน้นในช่วงโหนกแก้มนะคะ สันจมูกนะ ตลับนี้เนี่ยเขาจะมี shimmer สีทองผสมแล้วก็เนื้อเนียนๆละเอียดมาก เวลาปัดแล้วมันจะดูแบบผิวแบบ glow เป็นธรรมชาตินะคะ เราก็มาปัดแก้มกันเลยนะคะ เพื่อให้แก้มเราเนี่ยดูมีสีสันนิดนึง อันนี้ที่ใช้ของ Merrez'ca นะคะ เป็น blush on ที่มีสามสีในตลับเดียวนะคะลิก็จะเลือกใช้สีชมพูส้มผสมกันนะคะ ปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะ ไล่ขึ้นไปจนถึงช่วงโหนกแก้มนิดนึง สุดท้ายนะคะลิก็จะทาลิปสติกสองสีนะ ก็วันนี้ใช้ของ Merrez'ca นะคะ เป็นลิปสติกรุ่น Velvet นะ คือทาสีชมพูก่อนนะคะ แล้วก็ทาสีน้ำตาลส้มนะคะทีหลังนะลิกชอบลิปรุ่นนี้มากๆเลยเพราะว่าสามารถกลบปากคล้ำๆของลิกได้นะคะ แล้วก็เนื้อมีความ creamy นะคะ เกลี่ยง่ายทาแล้วปากไม่แห้งนะคะทำให้ปากดูชุ่มชื้น มันจะค่อยๆแห้งสนิทไปกับปากแล้วติดทนนานมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม How to นี้นะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกับลิกใหม่ใน How to หน้านะ บ๊ายบายค่ะ